พูดให้กำลังใจก้าวไกลหน่อยก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางความสิ้นหวังของประชาชนพรรคหาเหวอะไรตั้งมาก็เหมือนกันทั้งนั้นมาปกป้องผลประโยชน์พรรคปกป้องผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้นก้าวไกลมันบอกว่าถ้ากูไม่มาตั้งพรรคประชาชนก็ไม่มีที่พักพิงพึ่งพิงก็เลยมาทำการเมืองแบบจริงจังตั้งใจไม่ซื้อเสียงชนะมาเป็นรัฐบาลไม่ได้ก็ไม่ว่าครั้งต่อไปให้มันชนะมากกว่านี้สามร้อย สี่ร้อยไปเลยแต่เป็นข่าวร้ายและข่าวดีของก้าวไกลของพี่น้องคนไทยทุกคนที่เขากำลังจะยุบก้าวไกล ผมเรียนไว้อย่างนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่มีส่วนร่วมในการไล่ล่าและยุบก้าวไกลไอ้พวกนี้ เชื้อตัวต้นเหตุที่จะสร้างความอาเพศให้กับแผ่นดินยุบไปเลยยุบได้แต่พรรคแต่ก้าวไกลมันเกิดขึ้นมาจากความจริง เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะยุบความจริงไม่สามารถจะปกปิดความจริง ที่ประชาชนรู้แจ้งเห็นจริงได้ คนอื่นจะเกิดมาทดแทนอย่างมากมายแต่พวกชิบหาย จะถูกลายรัง จำไว้ ความจริงก็คือความจริง ทำไมผมจึงเหี้ยมหาญเช่นนี้เพราะผมต่อสู้ด้วยความจริง เอาอะไรมาแฉมา ผมพร้อมจะตอบทุกคำถามทุกเวทีทุกที่ ว่าจอมพลมันอุบาทอย่างนั้นอย่างนี้ เอาเลย ที่ชั่วช้าที่สุดก็คือติดหนี้เพื่อนยังไม่จ่ายผิดคำมั่นสัญญา หาว่าเป็นคนโลเล แค่นี้ นอกนั้นเนี่ย คงไม่มีอะไรมากหรอก และช่วยอย่างก็คือบอกพี่น้องประชาชนแล้วพอไม่มีตังค์อะโล เอาน้ำมันมาพันได้หมื่นก็หมื่นที่จะทำปงทำป้ายจะซื้อกระถางต้นไม้ โทรหาพรรคพวก ลำพังผมนะครับพี่น้องผมไม่ต้องมาตะโกนให้เสียงแห้งอย่างนี้หรอกไม่ต้องมีศัตรูอย่างนี้สบายจะตายวันนี้ขี่โวล์คสวาเก้นคันห้าล้าน ตอนใหม่ๆอ่ะ เนี่ยจอดสปอนเซอร์เขาอุปการะว่าจอมพลทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้มานั่งสบายบ้าง ถ้าผมคิดแต่จะสบายผมสบายไปตั้งนานแล้วเรียนนะพี่น้องประชาชนทราบ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีแกนนำพรรคการเมืองใหญ่ พรรคที่มันแจกกันแหลกลานพรรคที่มันถูกใบแดงที่นครน่ะ เอาราชรถมาเกยผมเนี่ยว่าจอมพลมาช่วยกันหน่อย อายุมากแล้วแก่แล้วเราอย่าลำบากเลยไปอยู่พรรคการเมืองที่มันมีเงิน จะได้สบายกันบ้าง ผมก็อยากได้เงินอยากได้รถป้ายแดง แต่ไม่สามารถจะทรยศต่ออุดมการณ์ได้ ผมไม่ไป นะครับไม่ไปไม่ยอมขายตัวให้กับคนชั่วที่มันจะมาปล้นแผ่นดิน คงจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปแล้วผมก็เลยเป็นคนคบยากพรรคการเมืองไหนมันไม่ค่อยกล้าคบ กลัวว่าพอจอมพลปีกกล้าขาแข็งมันทรยศ มันจะยึดอุดมการณ์อย่างที่เหมาเจ๋อตุงบอกว่า ประโยชน์ต้น ต้องสำคัญน้อยกว่าประโยชน์ชาติ บุญคุณคน ต้องสำคัญน้อยกว่าบุญคุณชาติ เพราะฉะนั้นจอมพลคนคบยาก ผมจะซื่อสัตย์ต่อประชาชนซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ ซื่อสัตย์ต่อหลักการที่ถูกต้องเท่านั้น เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบขอให้กำลังใจก้าวไกล และผมมั่นใจ ก้าวไกลมันจะเบ่งบานทั้งแผ่นดินมึงยุบได้ยุบไป แต่มึงจะยุบทิ้งความจริงที่สิงสถิตในจิตวิญญาณประชาชนไม่ได้เพื่อนเอ๋ย เมื่อวานนี้ข่าวต่างประเทศนิดหน่อย สองนาทีพอได้ฟังข่าวคุณสิทธิยยุนพูด ประเทศเมียนมาครบรอบรัฐประหาร สามปี เมื่อวานนี้ ในประเทศเมียนมาเงียบกริบ เงียบเหมือนกับ เมืองร้าง ด้วยเหตุผลก็คือว่า พี่น้องชาวเมียนมาหยุดงาน หยุดกิจกรรม ประท้วงไม่ยอมรับไอ้ออนไลน์ ทำไมเขาหยุดอยู่กับบ้าน ถ้าออกมาเดินเพ่นพ่านกลางถนนไอ้ทหารหารากมันจะยิงปืนกลใส่ เขาก็เลยประท้วงเงียบ สันติวิธี ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ ดังนั้นในประเทศไทยเนี่ยผมอยากจะให้ใช้วิธีนี้ หลายหลายกรณี อย่าทำอะไรตามใจแท้หลายคนบอกน้ำมันแพงน้ำมันแพงปตทมันโกงหลายคนว่าอย่างเนี้ยโกงเท็จโกงจริงไม่รู้ ลองท่านอย่าเข้าเติม สมมติเป็นนะปตทขอโทษเถอะ อย่าเข้าเติมปตทสักหนึ่งวันทั่วประเทศทุกปั๊ม อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่เพราะคนไทยเนี่ยไม่มีอะไรขาดวินัยไม่พร้อมเพรียง มันก็เลยอยู่อย่างเนี้ย สมมติตอนนั้นเนี่ยประยุทธ์ ขอโทษนะท่านประยุทธ์ ครบแปดปีแล้วไม่ออก ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทย ว่าถ้าประยุทธ์ไม่ออกไม่ยอมรับเราจะจอดรถบนท้องถนนทั่วประเทศหนึ่งชั่วโมง ติดพลึบทั่วประเทศ ข่าวดังไปทั่วโลก แต่คนไทยเราขาดการพร้อมเพรียง ขาดจิตสำนึกความรักชาติอย่างเข้มข้น แต่ถ้าเขาปลุกเรื่องเปรตๆและชอบบ้านเราว่าถ้าปลุกเรื่องอุบาทเนี่ยชอบ ตอนนั้นสุเทพเทือกสุบรรณมาปลุกปฏิรูปปฏิรูปติดธงชาติกันแทบตายโหงแต่ละคันน่ะถ้าผุนยามยาไปแหม่เอ้ยติดธงชาติแขตาย นกวีดคลองข้อแขตายโหงละคนนกวีดไม่จุกปากก็ดีแล้วแหละ โถจะได้ปะเนี่ย เวลาเขาปลุกเรื่องระยำกันแล้วชอบ เอาอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้เนี่ย เรื่องปฏิรูปคือความเท็จไง คนที่มาเกี่ยวข้องกับความเท็จชิบหายหมดเลย ประชาธิปัตย์ก็ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ชิบหายหมดใช่ไหม นายชวนก็ชิบหายใช่ไหม ไอ้รัฐมนตรีเด่นดังทั้งหลายที่เคยอยู่ในวงการปฏิรูปคล้องนกหวีดตอนนี้ชิบหายหมด แม้กระทั่งคนที่เป็นหัวหน้ากบฏมายึดอำนาจ จะปฏิรูปจะคืนความสุขจะสร้างความปรองดองขอเวลาไม่นาน มันก็ชิบหายเห็นไหม ลงเลือกตั้งพังพินาศจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่กับความเท็จ ความเท็จจะฆ่ามันเอง เห็นไหม ไอ้สมุนนกหวีดชิบหายตายโหงหมด ทักษิณที่กลับประเทศได้เพราะอะไร เพราะเขายังมีหัวใจประชาธิปไตยเขาถูกกลั่นแกล้ง ยึดอำนาจ มึงไม่ต้องมายึดดอกทหารเอ๋ยตามที่จริงมึงมีสถานีวิทยุโทรทัศน์ทั่วประเทศมึงเพียงแต่ประกาศว่าอย่าเลือกพรรคทักษิณอย่าเลือกพรรคเพื่อไทย เพียงแต่มึงใช้หน่วยกรมนหน่วยทหารทั่วประเทศเนี่ยประชาสัมพันธ์มึงมีงบอยู่แล้ว ประชาชนไม่เลือกทักษิณหรอกแต่ไอ้ไอ้ไอ้เวร มึงเสือกขนรถถังมาเอาภาษีพี่น้องประชาชนมาปล้นต่อเขา ได้ควังโรมพูดในสภาสักสักครึ่งนาทีพอ โรมบอกว่ากำลังเสนอกฎหมายเนี่ยโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชน แต่มีไอ้พวกช่อฉนมาขัดขวาง โรมและพิธาบอกว่าคนที่ได้รับอภิสิทธิ์ ให้มีการนิรโทษกรรมคือหัวหน้าคณะปฏิวัติคณะรัฐประหารเท่านั้นหรือ คำถามนี้มันคม นะครับ เพราะฉะนั้นสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนเนี่ย ทำไมไม่ออกกฎหมายลักษณะนี้มา ปล่อยให้รัฐบาลคสชออกม สี่สิบสี่มาได้ทั้งที่มันไม่ได้มาจากการเลือกตั้งม สี่สิบสี่มันเหนือศาลเหนือทุกสถาบัน เราจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนถูกเหยียบย่ำอยู่นั้นอย่างนั้นหรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สมัครพรรคก้าวไกลหรอก เพราะผมมันกล้าเกิน เดี๋ยวมันจะเป็นควายควายล่อคว้างไอ้ก้าวไกลมันถูกยุบเร็วขึ้น ผมตั้งพรรคปราบปรามโกงชาตินี่แหละจะเป็นพันธมิตรกับก้าวไกลตรงไหนก้าวไกลไม่กล้าเข้าผมจะเข้าไปแทน ยุบได้ยุบไปฆ่าได้ฆ่าไป มันต้องมีหัวหมูทะลุทะลวงบ้างแล้วครับประเทศนี้นี่ เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องวันนี้เนี่ย ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวกระบี่รอฟังนะครับผมจะไปจัดการ ไอ้โรงไฟฟ้าที่มันทำเกินหน้าที่ขอโทษตอนนี้ผมเพียงแต่สันนิษฐานไว้ เพื่อที่มันมีข้อกฎหมาย สันนิษฐานไว้ว่าการมันเวนคืนที่ดินมาห้าพันไร่ไปสร้างสนามกอล์ฟสร้างสวนยางสร้างสนามยิงปืน มันถูกต้องหรือไม่เป็นหน้าที่หรือไม่ เรื่องนี้จะคลี่คลายเร็วๆนี้ คนไม่มีราคาอย่างจอมพล จะไปกำจัดคนช่อฉนปล้นชาติให้พินาศวายวอด โชคดีปลอดโรคปลอดภัยครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ